สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ ก็วันนี้มาช่วยพ่อหว่านปุ๋ยนะคะ ทุกคนแต่ยังไม่เห็นรถเสียเน็กออกมานะทำอะไรวะ <laughs> ยังไม่เห็นรถเสียเน็กออกมานะคะ ทุกคนเสียเน็กอยู่นาก็คือเสร็จแล้วนะคะสิบเก้าไร่นะคะ อ่า ตั้งแต่เช้าเนาะก็ไม่เช้าเท่าไหร่ประมาณอ่าหกโมงหกโมงครึ่งเออนั่นแหละก็นันเพิ่งมานะคะนันก็กว่านันจะเสร็จธุระเนาะก็อ่าอันนี้ก็เป็นรถไถของพ่อนันนะคะพ่อเป็นคนขับเนาะก็ออกมายังไม่ถึงปีนะคะคันนี้ก็เป็นของอ่าฟอร์ดนะคะอ่าแรงม้าน่าจะสี่เก้านะคะสี่เก้าอ่าก็เออนั้นก็ทำความสะอาดบ้านเนาะนั้นทำความสะอาดบ้านหุงข้าวแล้วก็อ่าแปรงฟันให้ลูกทำไอ้นู่นไอ้นี่ให้ลูกกว่าจะเสร็จเนาะก็ห่อข้าวห่ออะไรนี่ก็คือกับข้าวของเรานะคะก็นั้นก็แวะซื้อสปอนเซอร์นะคะแต่ว่าเราไม่มีที่ไว้นะทุกคนนั้นว่าจะแขวนแต่ว่านั้นอ่าถ่ายคลิปข้างหนึ่งนั้นกลัวมันตกแต่งนะคะนั้นก็เลยหนีบเอาไว้ <laughs> หนีบเอาไว้อันนี้นะคะก็เอ็งไม่เห็นเจเน็กมาเลยพ่อบอกว่าให้มากินข้าวอยู่บ้านก็นะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นเครื่องยิงปุ๋ยนะคะพ่อยิงปุ๋ยสิบเก้าไร่ไม่แน่ใจว่าหมดกี่กระสอบนะคะก็ยิงสองเครื่องนะคะกับเครื่องเซเน็กเนาะแล้วก็เครื่องพ่ออีกหนึ่งคันนะคะอันนี้ก็อาจจะดูเหมือนจะขับยากนะคะอยากก็ขับยากกว่าคูโบต้านะคะทุกคนอ่าฟอร์ดมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นเครื่องแบบมันเป็นตัวใหญ่บึกบึนมันไม่ใช่เหมือนอ่าคูโบต้าเนาะคูโบต้ามันอาจจะขับง่ายนะคะถ้าคูโบต้านั้นก็นั้นว่านั้นอาจจะขับเป็นเพราะอันนั้นเคยขับรถไถของพี่นกเมื่อนานมาแล้วนะคะขับไว้ให้น้ำวัวเนาะสมัยผูกวัวสี่สิบห้าสิบตัวนะคะก็ตอนนั้นพี่นกมีธุระเนาะพี่นกถามนะว่าขับรถไถเป็นไหมวะสันขับในแต่ว่าขับในทุ่งนานะคะทุกคนขึ้นคันนาอะไรก็ปกตินะเลยว่าขับไม่เป็นพี่นกเลยว่าเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ก็ปล่อยให้มันไปเลยวะสันก็เลยได้ขับจับมานิดหนึ่งเนาะก็แต่คันนี้นั้นเคยขับปั่นข้าวอยู่นะคะตอนนั้นหว่านข้าวเนาะนั้นก็ขับคันนี้ของพ่อหว่านข้าวนะคะปกติพ่อแกจะให้อ่าจ้างอ่าเหมือนกับพี่น้องนี่แหละเป็นพี่น้องนะคะให้ช่วยหว่านข้าวไถนานะคะก็เหมือนกับก็ให้เงินแกบ้างนะคะแต่ว่าตอนนั้นเนาะนั้นว่านั้นอยากขับเนาะนั้นก็เลยลองขับนะคะขอพ่อลองขับก็เลยได้ขับปั่นข้าวอยู่ประมาณหนึ่งนาใหญ่นะคะมันมันคือคลัตช์มันแข็งอะทุกคนเดี๋ยวรบรถก่อน ก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปอีกนาหนึ่งนะคะ นาตรงนี้ก็ที่เรากำลังจะไปหว่านเนาะ ก็สิบเอ็ดไร่นะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ เรามาถึงทุ่งนานะคะ ทุกคนเชื่อไหมว่ากว่ารันจะมาถึงทุ่งนา ทางดีๆ ถ้าถ้าทางทางดีอ่ะมันจะอ้อมฝั่งนู้นใช่ไหมเนี่ยอ้อมมันก็จะมาทางนี้เนาะ คือทางมันสวยไง ทุกคนแต่ว่ามันต้องอ้อมนิดนึง แต่บังเอิญอ่ะ พ่อพารันมาทางคลองไงทางนี้แล้วคือแบบ ทางคลองอ่ะ มันแบบ มันไอเนี้ยทางมันขี้เหร่อะทุกคนแล้วมันกระแชงใช่ไหมแล้วนั้นนั่งตรงนี้ <laughs> กว่าจะมาถึงนะโอ้ยระบมไปหมดค่ะทุกคน ตอนนี้ก็พ่อยิงนะคะ ตรงนี้ก็สิบเอ็ดไร่นะคะ ทุกคนก็ไปถึงนู่นนะคะล็อกนี้เนาะ ล็อกนาใหญ่นี้ไปถึงนู่น พอไปถึงนาตรงนั้นแล้วก็จะเป็นสองล็อกเล็ก ๆ ก็ไปถึงนู่น นะคะ แต่ว่าไอ้สองนาสุดท้ายฝั่งนั้นน่ะ พ่อแกบอกว่าไม่ต้องยิง เพราะนายังไม่มีน้ำนะคะ ทุกคนก็เสร็จจากนานี้เราก็จะไปนากันตรวจสีไร่กันต่อนะคะ ก็นะคะเซียนเล็กนะคะ กับพ่อนะคะ เป็นคนยิง นันว่านันจะเป็นคนมาแบกข้าวไอแบกไอนี้ให้นะแบกปุ๋ยให้นะ ก็ น่าจะแบกอันเล็กไปไว้ให้แกฝั่งนู้นเนาะ แต่เราขอแบกปุ๋ยไปให้แกก่อนละกันค่ะทุกคน ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะสิบเอ็ดไร่นะคะ ทุกคน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้พ่อเดี๋ยวจะซูมให้ดูพ่อกับเซียนนี้กำลังแบกเครื่องเดินมานะคะ เราหอบถุงปุ๋ยมาก่อนนะคะ นี่ถุงปุ๋ยนะคะ เราก็ อ่าหอบมาก่อนเนาะ เอาให้พ่อไว้เครื่องอยู่นู่น อ๋อจะหวานไอ้สองนานั้นให้เสร็จบอก ที่แรกแกว่าจะไม่หวานนะสองนานั้นเพราะว่ามันไม่มีน้ำนะคะแต่อันนี้ยังไง สงสัยน่าจะหวานอีกหรือเปล่า เนาะก็อันนี้เซนี้ก็ กำลังเดินมานะคะ นี่นะคะมอไซค์คู่ใจของเรานะคะไปไหนก็ไปกันค่ะไปนาลุยทุ่งนงทุ่งนาเบกปุงเบกปุ๋ย ไปหมดค่ะไปได้หมดนะคะมอไซค์เสียนิกนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งรอนะคะ กินน้ำก่อน พ่อนั่งรอใส่จะหวานปุ๋ยอีกแน่ๆเลย ก็เดี๋ยวเราจะไปหวานนาบ้านกันตรวจนะคะสี่อ่าสี่ห้าไร่เนาะ เป็นนาฝั่งแม่นะคะนาบ้านกันตรวจนะคะ เป็นนาฝั่งแม่ที่เขาแบ่งกันเนาะแม่ได้น้อยที่สุดกว่าคนอื่นนะคะ แม่ได้น้อยกว่าคนอื่นเนาะ มาค่ะเรามาต่อกันนะคะทุกคนก็อันนี้มาต่อกันที่นาปั้นพกจราบนะคะ เห็นไหมเนี่ยเห็นเล็กๆน้อยๆนี่ไหมสีขาวๆทุกคนคือเจเนกับพ่อกำลังลำเลียงปุ๋ยอยู่นะคะ เรามารออยู่ด้านบนเนาะ คือแบบอือหือ ดูบรรยากาศนะคะ ก็เหลือนาโคกราบแล้วก็น้ำว่ากระตวดก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เจน้อยก็คืออยู่กับแม่นะคะ ก็เราจะช่วยหวาน นานี่เสร็จเราก็จะเอาเราก็จะไปดูเด็กน้อยนะคะทุกคนเพราะว่าเด็กน้อยยังไม่นอนนะคะเมื่อกี้ก็ร้องตามนะคะ ก็ โอเคค่ะเราจบคลิปแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ